นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด FarmChannel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ครับ ในวันนี้นะครับทางทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ได้มีเจ้าหน้าที่เดินทางเข้ามาครับ เพื่อที่จะอบรมให้ความรู้ในการสำรวจแปลงนา เพื่อที่จะตรวจดูระบบนิเวศของแมลงที่อยู่ในนาข้าว บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ขอพาท่านผู้ชมมาศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีกันอีกครั้ง วันนี้ทางศูนย์ข้าวชุมชนก็ได้เชิญทางนักวิชาการมาแนะนำการสำรวจระบบนิเวศในแปลงนากัน
ก็สวัสดีนะครับทุกคนผม ชานนท์นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจแมลงเกี่ยวกับระบบนิเวศ ในนาข้าวมีใครเคยเข้าโรงเรียนเกษตรกรมาก่อนบ้างไหมครับ มี ต้องถามประมาณปี
เคยเข้าไปตอนนั้น
พ.ศ.อะไรครับประมาณ
ตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่แล้ว
10 ปีที่แล้ว
นานแล้ว
เอ๊ะแสดงความจำแน่น
ทำไมคะ
10 ปียังจำได้ใช่ไหม
10ปีแล้วยังอยู่
10 ปีจำได้
ตอนนั้น
แต่จำแมลงไม่ได้แล้ว
พอได้อยู่ได้เพลี้ยได้แมลงสิงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับการสำรวจแมลงนะครับสำรวจระบบนิเวศในนาข้าว นะครับ โดยที่ว่าเนี่ยเราจะดูตัวศัตรูธรรมชาตินะครับศัตรูข้าวแล้วก็พวกโรคพืชต่างๆนะครับ โดยที่ว่าให้เกษตรกรเนี่ยสำรวจในพื้นที่นาตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้สำรวจสถานการณ์ของระบบนิเวศ นะครับ โดยที่ว่าดูว่าศัตรูข้าวมีมากน้อยแค่ไหนศัตรูธรรมชาติมีมากน้อยแค่ไหนแล้วสามารถควบคุมกันได้หรือไม่นะครับ
สร้างก็มีนอนกอ นับจำนวนต้นที่ถูกทำลายในแต่ละจุด สี่ก็มีโรคไหม้สำรวจการเกิดโรคในแต่ละจุดถ้าพบใส่ ถ้า
ใส่หนึ่ง
ใส่1ไม่พบใส่0 5มีหนู สำรวจร่องรอยการทำลายในแต่ละจุดพบใส่1ไม่พบใส่0 6ก็มีหอยเชอรี่ กลุ่มไข่นับจำนวนกลุ่มไข่ในบริเวณรอบจุดสำรวจ1ตารางเมตร7หอยเชอรี่ที่เป็นตัว นับจำนวนต่อหอยในบริเวณรอบจุดสำรวจ1ตารางเมตร8ก็มีเพี้ยไฟนับจำนวนเพี้ยไฟโดยเคาะลงบนกระดาษ สีขาวอ่ะ ศัตรูธรรมชาติที่ทุบที่กินศัตรูข้าวอ่ะจะมีพวกดงดินพวกแมงมุมพวกนี้ที่เก็บพวก กินพวกเพี้ยกระโดด
ดูเหมือนว่าระบบนิเวศในแปลงนาจะมีทั้งแมลงเป็นศัตรูข้าวอยู่หลายชนิด แล้วถ้าเยอะขนาดนี้นาข้าวไม่เสียหายกันหรือครับนั่น ไปดูกันต่อครับว่าพวกเขาสำรวจอะไรกันอีกบ้าง
ศัตรูธรรมชาติก็จะมี14มีมวลเขี้ยวดูดไข่ ก็นับจำนวนรอบจุดสำรวจพื้นที่1ตารางเมตร15ก็จะมีดวงเต่าตัวห้ำ นับจำนวนรอบจุดสำรวจพื้นที่1ตารางเมตร16ก็มีมวลจิงโจ้น้ำนับจำนวนรอบ จุดสำรวจพื้นที่1ตารางเมตร
เพื่อไปดูไปสำรวจเนี่ยเราจะเห็นระบบนิเวศได้มากนะครับแล้วก็ ต้องให้เขามีความรู้ในเรื่องการจดบันทึกและการทำให้เป็นระบบแล้วจะสามารถมาดูได้ว่าเอ้ยมีตัวนี้ระบาดนะน่าจะ เขาเรียกว่า ป้องกันกำจัดได้ทันเพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านหรือชาวนาทั่วไปเนี่ย มีการสำรวจทุกวันแหละแต่ไม่มีการทำให้เป็นระบบแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ในการสำรวจวันนี้ไม่ทราบว่าแปลงข้าวจะเป็นแปลงข้าวขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับแต่ผมบอกก่อนว่าส่วนใหญ่นะครับในแปลงขนาดเล็กเนี่ย เราจะใช้วิธีการโฉบ เป็นส่วนใหญ่นะครับ
โฉบใช้สวิง
ใช่ใช้สวิงโฉบนะครับโดยที่ว่า ในการใช้สวิงโฉบเนี่ย เราจะเหวี่ยงไปใช่ไหมครับแล้วเราก็พับ พอสุดปุ๊บเราก็จะหักอย่างนี้ เพื่อให้แมลงเนี่ยไม่ออกจากตัวสวิงโฉบนะครับบางคนไม่เข้าใจก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับโอกาสที่ เราโฉบมามันจะหลุดก็สูงนะครับ พอโฉบเสร็จปุ๊บให้เราหัก พับ แล้วเราเหวี่ยงกลับก็เปิดแล้วก็หักพับเหมือนกันมันจะ ตัวแมลงเนี่ยจะอยู่ในตัวสวิงโฉบตลอดนะครับ ในกรณีที่ข้าวยังไม่ออกรวงหรือแปลงยังเล็กอยู่นะครับเพราะว่าเวลาต้นข้าวเนี่ยเราเหยียบไป หักหรือล้มก็จริงเดี๋ยวมันจะกลับมาฟื้นมาได้นะครับแต่ถ้าออกรวงแล้ว นะครับเราก็ต้องสำรวจเป็นจุดอย่างที่บอกว่า10 จุด นะครับโดยที่ว่าให้ดู1ต้น1กอใช่ไหมครับกับแมลงศัตรู ธรรมชาติบางชนิดเราต้องดูบริเวณรอบ1ตารางเมตร
ก็ต้องไปสำรวจในแปลงดูก่อนว่า ว่าศัตรูธรรมชาติศัตรูข้าวอะไรมันเยอะกว่ากัน ควรจะฉีดยาไหมควรจะเฝ้าระวังหรือควบคุมอะไรเงี้ย คือถ้าในแปลงศัตรูธรรมชาติเยอะกว่าศัตรูข้าวน้อยก็มันก็สามารถควบคุมกันได้เอง
หลังจากแนะนำการสำรวจระบบนิเวศในแปลงนาแล้ว อีกสักครู่ไปชมการโฉบแมลงและเก็บเอามานับจำนวนกันครับ The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาในช่วงที่ 2 นะครับของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ครับ หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับการอบรมให้ความรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่พวกเขาจะต้องลงสำรวจแปลงนาของตัวเอง เพื่อที่จะตรวจดูระบบนิเวศ และแมลงเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างไรต่อต้นข้าวของพวกเขา ไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
หลังจากนักวิชาการได้แนะนำและให้เกษตรกรอ่านโจทย์ที่ตั้งไว้แล้ว ก็ลงแปลงนากันเพื่อสำรวจจริง ดูท่าจะโฉบแมลงกันจนเพลินนะครับนั่น
ของพี่เวนดิ
ยังไม่ ได้ว่าเลย
ตัวไอตัวยาวๆเนี่ย
อะไรนะตัวอะไร นี่ตัวอะไร
มันไม่น่าจะใช่
ดวงก้นกระดกไม่ใช่เหรอไม่ใช่หรอก
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่
ก้นกระดกมันดำๆ
เพราะด้วงกระดกมันมีอยู่ในนี้
แดงๆตัวดำๆแดงๆมัน
ใช่ไหม
เกาะอยู่จำได้อยู่
แต่นี่มันเหมือนไม่ใช่ด้วงกระดกเราก็ไม่รู้ชื่อ
แมลงห้างมีดมันก็ไม่ใช่
ไม่มี
แต่เยอะซะด้วยแมลงหางหนีบไม่มี
ไม่มีครับ
มีแมลงวันนี่
อะไร
เมื่อวานมีสองตัวแต่
แมลงวันครับ เป็นศัตรูธรรมชาติหรือเป็นศัตรู
แมงวันป้ามีตัวหนึ่งแหละแน่ๆเลยชัวร์
จดก่อนนะครับ
แมลงวันกี่ตัว นับ
ผมมีสองตัว
ไม้ แมลงวันขายาว
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลมันก็กัดต้นข้าวดูดน้ำเลี้ยงข้าวช่วงที่ว่าข้าวกำลังตั้งท้อง ถ้ามันลงเยอะๆมันก็ทำลายข้าว ดูดน้ำเลี้ยงข้าวจนแบบ เลือดตะลวงแห้งอยู่งั้นน่ะเร็วกินเร็วมากศัตรูธรรมชาติของเพี้ยเหรอ แมงมุมก็กินนะ
แมงมุมก็กินเพี้ยเหมือนกัน
แมงมุมก็กินนะ พวกดวงดินพวกนี้ ก็กินนะ
มาดูศัตรูข้าวมั่งมีอะไรบ้างครับศัตรูข้าว เพี้ยมีไหมครับ เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลไม่น่าจะมีนะมีไหม
ไม่เจอครับ
เพี้ยจักจั่นเขียวแล้วครับมีไหมครับ
มีตัวเงิง
นี่
นี่ตัว
หลักฐานที่เห็นครับอันนี้
ทำไมไม่บอกว่ามีอยู่ก้น
นี่อีกเพี้ยจักจั่นสีเขียว
ของพี่เวน
เพี้ยจักจั่นลักษณะตัวจะเป็นสามเหลี่ยม นะครับให้ดู
2
ปีกรวมกันมันจะโค้งขึ้นเหมือนสามเหลี่ยมเขาเรียกเพี้ยทั้งหมดนะครับแต่เพียงแค่ว่า
5 ตัว
ลักษณะที่ สีเขียวเหมือนตัวจักจั่นตัวใหญ่ๆนะครับเป็นตัวลักษณะเหมือนจักจั่นตัวใหญ่เขาเรียกเพี้ยจักจั่น ให้ขีดโน้ตไว้ว่าเป็นศัตรูข้าวที่กัดทำลายข้าวเรานะครับ
หมายเหตุไว้นี่ศัตรูข้าว ศัตรู
ข้าวนะครับ
ตอนนี้มัน
มี
ศัตรูข้าวมีเท่านี้
อันนั้นศัตรูเมื่อกี้ศัตรูธรรมชาติ
ศัตรูธรรมชาติมีเท่านี้
อันนี้ศัตรูข้าวเพิ่งจะเป็นตัวแรก
ศัตรูข้าวเนี่ยคือเพียจากการสีเขียวเนี่ยศัตรูข้าว
ใช่มันจะกิน น้ำเลี้ยงจากต้นข้าวเป็นอาหาร นะครับ
หลังจากโฉบเมื่อนำมาดูและตรวจสอบลองไปชมกันครับว่าผลที่ได้มาระบบนิเวศแปลงนานี้เป็นอย่างไรบ้าง
นะครับว่าเราไม่ต้องใช้สารเคมีศัตรูธรรมชาติ เรา
ควบคุมศัตรู
มีมากกว่านะครับคือสามารถควบคุมศัตรูข้าวได้นะครับถือว่าอยู่ในระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับส่วนโรคแมลงก็ไม่มีนะครับ เพียงแค่ว่าแต่ข้อสังเกตวันนี้อย่างหนึ่งนะครับที่น่าสงสัย นะครับให้เราลองดูอาจจะผิดพลาดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ ก็คือศัตรูธรรมชาติมีเยอะ แล้วศัตรูข้าวเรามีน้อยแล้วมันกินอะไร เป็นอาหารนะครับเดี๋ยวเราต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าศัตรูธรรมชาติมีมากเกินปกติ นะครับ จริงๆแล้วการสำรวจนะครับทุกคนเนี่ยสำรวจทุกวันอยู่แล้วอย่างป้าไปดูแปลงนาป้าดูต้นข้าวไหม ป้าดูแหวกโคนดูนู่นดูนี่นั่นคือการสำรวจแต่เราไม่เคยมีการนับ เราแค่ดูว่า มีเพี้ยกระโดดไหมมีนู่นกินไหมมีหนอนไหม
ก็อย่างที่นักวิชาการบอกครับว่ามันน่าแปลกตรงที่แมลงศัตรูธรรมชาติมีมากกว่าแมลงศัตรูข้าวองต้องมันตรวจแปลงนากันหน่อยนะครับ
การใช้สารเคมีนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะไปดูแปลงนาสำรวจปุ๊บเห็นแต่ แมลงเอ้ยรู้ว่าเป็นแมลงเราก็พ่นสารเคมีอย่างเดียวเลย เพราะว่าในศัตรูธรรมชาติหรือศัตรูข้าวก็ตามที่อยู่ในแปลงนาเนี่ย เขาสามารถควบคุมได้ตามระบบนิเวศที่เขามีตามธรรมชาติแต่ถ้าเราไปฉีดพ่นสารเคมีเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้ตายแค่แมลงศัตรูข้าวอย่างเดียวนะครับศัตรูธรรมชาติที่อยู่ในแปลงนาเนี่ย ก็ตายไปด้วยเท่ากับว่ามันก็เพิ่มความเสี่ยงหรือโอกาสที่ทำให้เกิดการระบาดของแมลงศัตรูที่มันอพยพอย่างพวกเพี้ยกระโดดได้หรือเพี้ยไฟได้ที่มากับลมนะครับเราก็จะไม่มีตัวศัตรูธรรมชาติคอยกำจัดมันอยู่เลยนะครับดังนั้นการใช้สารเคมีเนี่ยเราต้องสำรวจแปลงนาแล้วก็ดูก่อนนะครับก่อนที่จะ ลงมือหรือตัดสินใจใช้สารเคมีนะครับ และอย่างการใช้สารเคมีเนี่ย โอกาสที่จะมีสารตกค้างอยู่ในผลผลิตเราก็สูงนะครับ
ถ้าฉีดยาเคมีมากๆนะฆ่าแมลงมากมันก็ทำให้ตัวที่มีประโยชน์ ศัตรูธรรมชาติ ตาย ก็คิดจะลด คือถ้ามันไม่รุนแรงเกินถ้าธรรมชาติควบคุมศัตรูข้าวได้ ศัตรูธรรมชาติควบคุมศัตรูข้าวได้นะเราก็จะไม่ใช้ยาเคมี
The Farmer เกมเกษตรกรปี 2 สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่ 2 ครับ คุณคาแวนคำดีประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสำคัญและมีความสามารถในการประดิษฐ์เครื่องมือทางการเกษตรด้วยตัวเองครับและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ช่วงนี้เราขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมกันครับเราไปตามติดกันครับว่าเขาทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
เพชร เป็นไงบ้างกล้าดีไหม
อะไรครับ
กล้าดีไหม
ดีครับ
กล้าดีดูไง
ดูล่าครับ
รากขาว
ครับผม
คุณมีอยู่นี้ดำเนี่ย
ดำของคุณคมครับ
อ๋อ
ต้องการ
อันนี้ดำของสมาชิกเราเลยครับของ ป้าแชลม
อ้าว
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันนี้เอาไปกี่โล
ที่หรอที่ไหนครับ
เมื่อวานดำพวกอันนั้นหมดไป300หนักฟ้าเรืออยู่50ค่ะ6 ไร่
วันนี้เสร็จไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจครับถ้าไม่เสร็จก็ต่อพรุ่งนี้ครับ
ว้าว
เริ่มจากที่ผมชอบคิดชอบพัฒนา แล้วก็ ศึกษาเรื่องนาดำเพื่อทำยังไงจะลดต้นทุนเพื่อทำยังไงจะชนะธรรมชาติเอาธรรมชาติมาจัดการธรรมชาติคือ เราได้ต้นข้าวจากนาดำแล้วเราก็ชนะ วัชพืชได้ส่วนหนึ่งแล้ว ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของศูนย์ข้าวชุมชนเพราะว่าในใจเราคิดอยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นชุมชนเพื่อชาวบ้านทั่วไป ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์ข้าวชุมชนครับ
อ้าวพี่แบนสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ งานที่เราเอามาเผยแพร่ให้ดูเป็นไงบ้างครับ
อ๋อตั้งแต่อาจารย์ทำสำเร็จมาก็ใช้ตั้งแต่นั้นมาเป็นอะไรที่ลงตัวมากอาจารย์ ผมมาทำนาดำด้วยทุกวันนี้ไม่ต้องใช้รถไถตามๆแล้วก็ใช้รถไถรถแทรกเตอร์แบบนี้ทีเดียวจบเลย
โอ้ดีครับยินดีด้วยนะครับสำหรับ การเอานวัตกรรมมาใช้เกิดประโยชน์จากชาวนาโดยตรงเนาะ
ครับ
ครับ
ลุงไม่เลอะแล้ว
ดีครับ
ลุงชอบครับ
รู้จักกับพี่คาแวนมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วที่ทำงานวิจัยร่วมกันมานะครับเพราะว่าพี่คาแวนเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าคนหนึ่งที่กล้ารับเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งบางครั้งยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไปว่าเทคโนโลยีนี้จะนำมาใช้ในนาและเกิดประโยชน์หรือเปล่าแต่เขากล้าที่จะเสี่ยง กับการใช้เทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง การเสี่ยงนั้นนะครับ ก็เป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่าในหลายๆประเด็นนะครับว่า มันนำเทคโนโลยีมาใช้และเกิดประโยชน์ได้จริงๆนะครับนอกจากนั้น เสี่ยงนำมาใช้ในนาตัวเองแล้วยังเอาไปเผยแพร่ให้เกษตรกรที่เป็น เกษตรกรเครือข่ายได้ใช้งานให้เกิดประโยชน์ในการเข้าใจถึงเครื่องจักรกลเกษตรในวงกว้างด้วยนะครับ
ถือได้ว่าพี่ขาแวนเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าคนหนึ่งก็ว่าได้ แล้วทางเพื่อนๆและคนรอบข้างคิดว่าพี่ขาแวนเป็นอย่างไรครับ
พี่คาแวนคำดีก็เป็นประธานที่ หนึ่งมีความคิดการพัฒนา ทำเอาวิวัฒนกรรมทันสมัยมาเข้าร่วมในการทำนาหรือในการผลิต
การดูแลเหรอครับก็ เขาก็ดูแลทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานเรื่องเงินทองอะไรเงี้ยเกิดขาดเหลืออะไรก็คุยกับเขา
เขาชอบช่วยเหลือชาวบ้านอะไรเงี้ยใครเข้ามาหาเขาก็ถ้าเขาช่วยได้เขาจะช่วย
หลังจากเราพอรู้จักพี่คาแวนโดยสังเขปแล้วเราขอพาท่านผู้ชมตามติดทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมไปเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับพี่คาแวนจะเป็นอะไรนั้นตามชมกันครับ
ถามว่าภูมิใจเรื่องภูมิใจนี่ ก็ภูมิใจมากเพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีการได้รับรางวัลไม่คิดว่าจะมีการ ได้รับเสียงตอบรับได้รับการสรรเสริญเยินยอในระดับหนึ่งเพราะว่าเราทำเพราะตั้งใจทำเฉยๆคิดว่าทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่อยากทำ รางวัลที่ได้มาก็ไม่คาดหวังว่าจะได้ก็ภูมิใจมากๆครับ
นี่เป็นกล้าของพันธุ์อะไรนี่ของพันธุ์อะไรครับ
กล้าข้าวครับ อันนี้สุพรรณบุรีหนึ่งครับ
อ๋อสุพรรณบุรีหนึ่ง
ที่ ใช่ครับความเด่นของศูนย์ข้าวชุมชนเราก็คือเราใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาใช้แล้วก็ทุกวันนี้เรามีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งข้าววัชพืชเนี่ยฉะนั้น ผมก็เลยคิดค้นเรื่องรูปแบบการทำนาดำเข้ามาเพื่อจะชนะพวกนี้ครับ หนึ่งทำไงต้นทุนให้ถูกลงสองทำยังไงจะให้วัชพืชพวกนี้หายไปแล้วเราก็ได้ข้าวที่มีคุณภาพมากขึ้นมาสู่เรา
จะเห็นได้ว่าก็มีศูนย์ข้าวเมล็ดพันธุ์พืชของเขานมเนี่ยพันธุ์ข้าวของเขานมเนี่ยที่ได้ประสบความสำเร็จได้ที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ จึงเป็นความสำคัญที่จังหวัดเราได้ดำเนินการ จัดตั้งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว1ตำบล1อำเภอขึ้นนะฮะเพื่อทำให้ ลดต้นทุนการผลิต ของ ชาวนาของเรานะฮะ ขึ้นในจังหวัดราชบุรีซึ่งคาดว่าเราจะขยายให้ครบทุกอำเภอใน10อำเภอเนี่ยก็จะทำให้ มีการลดต้นทุนการผลิต นะครับ
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหม
ตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ครับ
อันนี้ของกสุพรรณบุรี1หรือกข31
ใช่ อันนี้สุพรรณบุรีหนึ่งครับ
อ๋อ คือมันจะเม็ดใหญ่นะ
ใช่ครับ
เม็ดใหญ่มันไม่มี
มันจะต้านทานโรคครับเมล็ด
มันไม่เบาแล้วมีความต้านทานโรคสูง
ใช่ครับ
เหตุที่มันต้านทานโรคสูงเนี่ยเราทำยังไง
ไม่ใช่พันธุ์สุพรรณบุรีหนึ่งจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีความต้านทานโรคสูง
อยู่แล้ว
ครับมันจุดเด่นของเขาคือ
แล้วก็เหมาะกับการปลูกข้าวในจังหวัดราชบุรี
ใช่ครับ
การแข่งขันที่เราจะปลูกใน FarmChannel เนี่ย
ครับ
เราจะแข่งขันจากจังหวัดอะไรทราบไหม
มีจังหวัดเชียงรายจังหวัดบุรีรัมย์นครศรีธรรมราชอยุธยาและราชบุรีครับมี5จังหวัดครับ
มี 5จังหวัดที่เข้าแข่งขัน
ใช่ครับ
อ๋อครับเราก็จะได้นำ เมล็ดพันธุ์ที่เราได้คัดเราได้ดำเนินการจากภูมิปัญญาของเราเนี่ย
ใช่ครับ
กข31กับสุพรรณบุรี1เนี่ยเข้าแข่งขันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับ ประธานของศูนย์เมล็ด พันธุ์ข้าวของเขานมเนี่ยก็ได้เป็นที่1นะครับ ในปีนี้ ก็ต้องขอชื่นชม ท่านประธานกลุ่มคือคุณคาแวนเนี่ยนะครับซึ่งได้นำศูนย์เมล็ดพันธุ์พืชแห่งนี้ของจังหวัดราชบุรีเนี่ยในเขตของโพธารามเนี่ยได้เป็นได้ที่1นะฮะได้รางวัลที่1เนี่ย
ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจและร่วมแสดงความยินดีกับศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมครับที่ได้รับรางวัลมากมายพร้อมทั้งมีประธานศูนย์ที่ไม่หยุดนิ่งพัฒนาสิ่งใหม่ๆสู่ศูนย์ข้าวพวกพี่ๆครับห่วงอะไรพี่ข้าวแวนบ้างไหมครับ
ห่วง ตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าพี่กแวนเขาเก่ง ครับเขาสามารถบริหารตัวเองได้บริหารครอบครัวได้
ถือเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีศักยภาพสำหรับทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง SMS ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้แล้วนะครับ โดยการพิมพ์ F1 เชียงราย F2 บุรีรัมย์ F3 อยุธยา F4 ราชบุรี และ F5 นครศรีธรรมราช ส่งมาที่หมายเลข 4221900 ครับ ทุกข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีม แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทยได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ในใจเราคิดอยู่แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นชุมชนเพื่อชาวบ้านทั่วไป ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งศูนย์ข้าวชุมชนครับ ถามว่าภูมิใจเรื่องภูมิใจนี่ ก็ภูมิใจมากเพราะว่า เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีการได้รับรางวัลไม่คิดว่าจะมีการ ได้รับเสียงตอบรับได้รับการสรรเสริญเยินยอในระดับหนึ่งเพราะว่าเราทำเพราะตั้งใจทำเฉยๆคิดว่าทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่อยากทำ รางวัลที่ได้มาก็ไม่คาดหวังว่าจะได้ก็ภูมิใจมากๆครับ